สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมขอนำคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจกับน้องนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับ เรียกว่าสถาบันแห่งนี้นะครับได้มีการจับมือกันกับผู้ประกอบการ ให้องค์ความรู้เรียกว่าติดอาวุธประสบการณ์ที่จะลงในการทำงานจริงเพราะเป็นโครงการสหกิจศึกษาที่นำนักศึกษานั้นไปอยู่กับผู้ประกอบการเป็นเวลายาวกว่า สี่ เดือนครับเพื่อที่จะนำความรู้ที่เรียนรู้ทฤษฎีในห้องเรียนและมาลงมือปฏิบัติเรียกว่าผู้ประกอบการนั้นให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันรามจิตติครับเรื่องราวของน้องคนนี้ครับน่าสนใจเพราะสิ่งที่เธอเรียนนั้นได้ทำในสิ่งที่เองชอบในเรื่องของการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพชีวิตของแรงงานและเด็กข้ามชาติซึ่งน่าสนใจมากๆครับซึ่งบุคคลเหล่านี้จะต้องได้รับการดูแลตามสิทธิและก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยนั้นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องทัศนคติด้วยครับวันนี้ครับผมนั่งอยู่กับน้องวิไลบริบูรณ์นะครับน้องมะเหมี่ยวนะครับเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับสวัสดีครับน้องมะเหมี่ยวครับ
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับในการรับน้องๆนะเข้าไปฝึกงานนะว่าอย่างนั้นนะครับขอต้อนรับคุณชนาทิพย์วงแหวนครับฝ่ายวิจัยและสื่อสารคดีสถาบันรามจิตติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาที่กำลังจะจบด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นรุ่นพี่ที่เคยจบมาแล้วและก็มีโอกาสอย่างน้องมะเหมี่ยวที่ไปฝึกงานกับสถานประกอบการนะครับเดี๋ยวให้น้องมะเหมี่ยวแนะนำตัวเองก่อนว่าวันนี้นะครับเรียนอะไรอยู่อยู่ชั้นปีที่ไหนยังไงฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิไลบริบูรณ์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ค่ะ สาขาการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์
อืมอ่ามะเหมี่ยวเลือกสาขานี้เนี่ยเพราะชอบเป็นทุนเดิมหรืออย่างไรฮะ
ด้วยความที่แต่ก่อนหนูอยากเป็นดาราอยากเป็นพวกแบบ
นักแสดง
ออก นักแสดงค่ะ
อ่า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 
แล้วพอเหมือนวันหนึ่งทางบ้านเราไม่ได้มีเงินส่ง
อืม
เรามาโดยนักกีฬาทุน แล้วที่มอก็มีแค่สาขาแบบนี้แล้วก็เลยเราเรียกว่า
อ่า อืม
เออเราเรียนตรงนี้แหละเราอยากอยากเป็นเบื้องหลังก็ได้ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นเป็นเบื้องหน้าค่ะ
อ๋อ คือ ความหวังอ่ะอยากจะเป็นอยู่เบื้องหน้าเป็นนักแสดง
ใช่
แต่ด้วยเรามาด้วยความสามารถพิเศษด้านกีฬาแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์เนี่ยก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าการประชาสัมพันธ์การโฆษณาการสื่อสารเนี่ยก็คือมีสาขานี้หน้าที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แม้จะเป็นเบื้องหลังก็ตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหแล้วกี่ปีแล้วฮะที่เรียนที่นี่
ตอนนี้หนูก็อยู่อยู่ปีที่สี่แล้วค่ะจะจบแล้ว
ปีที่สี่ก็จบจะจบไปดิประมาณเดือนไหนฮะจบ
ใช่ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ
อ่าจบแล้วด้วยอ่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสอ่าไปฝึกงานต้องบอกอย่างนั้นนะฮะโครงการสหกิจศึกษา
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนที่ไหนฮะ
สถาบันรามจิตติค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกไปที่นี่ฮะ
ด้วยรุ่นพี่ด้วยค่ะ
อืมคือผู้ชายคนนี้
เรา ใช่
ชนาทิพย์เป็นรุ่นพี่เขาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อชนาทิพย์ที่จบมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์
ใช่ครับ จากมหาลัยราชพฤกษ์แล้วก็มาฝึกงานที่สถาบันรามจิตติเหมือนกันครับ
แล้ว อ๋อ
แล้วก็ ฝึกเสร็จก็ทาบทามทำต่อเลยครับ
ที่นั่นรับเข้าทำงานเลย
รับเลยครับ
แสดงว่าหน่วยก้านคุณแน่นอนเลยใช้ได้เลยนะเขาถึงยอมรับคุณมาจบปุ๊บทำงานปั๊บเลย
ใช่ครับ ได้โปรไฟล์ดีด้วย
ก็เลยไปบอกเรื่องราวต่อกับน้องมะเหมียว
ใช่ครับ ก็เป็นรุ่นๆเลยครับ
เขามาเล่าว่าไงอันนี้ถามมะเหมียวก่อนเดี๋ยวให้น้องมะเหมียวเล่านะฮะอ่ะมะเหมียวเขาเขามาเล่าฟังว่าไง
ก็เหมือนได้ได้ออกพื้นที่ได้ลงพื้นที่เพราะว่าที่สถาบันรามจิตติเขาได้ได้ไปอยู่กับทำงานกับภาคใต้สามชายแดนภาคใต้
อ๋อ
เราก็เลยหนูเป็นคนที่แบบบ้านนอกเราไม่เคยได้ลงพื้นที่หรือว่าออกข้างนอก
อ่า อ่า อ่าอ่า
ซึ่งมันได้ประสบการณ์เราก็เอ้ยมันน่าลองที่นี่มันน่าสนใจ
คือฟังเรื่องราวแล้วเขามาโม้เลยนะอยากจะลงตามเขาไปเลย
หนูเห็นที่โปรเจกต์ที่พี่เขาทำด้วย
อ๋อพี่ก็ทำเห็นผลงานเขาเป็นเชิงประจักษ์เราแล้วก็อยากไปตามพี่เขา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จริงอย่างเขาพูดไหม
จริงค่ะ
<laughs> เออได้ประสบการณ์โดยตรงลงพื้นที่จริง
ได้ค่ะได้เยอะมาก
อืม
ได้เหมือนเรียนเรียนเรียนรู้การใช้ชีวิตในในการทำงานจริง
ครับ
ว่าเราเราจะต้องเติบโตไปวันข้างหน้าต้องใช้ชีวิตแบบนี้
อืม อืมอืม
แล้วก็การทำงานของที่สถาบันรามจิตติเขาได้สอนอะไรเราบ้างเราต้องรีบเก็บเกี่ยวจากที่นั่น
อืม อืมอืม
โดยมีพวกพี่ๆที่สถาบันรามจิตติเขาช่วย support
อ๋อคุย support ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เราเรียนนิเทศนะนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
เรียนรู้ทฤษฎีที่อยู่ในห้องเรียน
ใช่
แล้วก็ไปฝึกงานเขาที่นี่
ใช่ค่ะซึ่ง
มันมันมันได้ช่วยเราได้มั่งยังไงบ้าง
ซึ่งหนูคิดว่าเราเรียนที่มอก็จริงแต่คือบางอย่างเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เยอะ
อืม
เราเลยต้องเลือกออกไปหา
อืม
ประสบการณ์
อืม
ซึ่งการการออกสหกิจศึกษาหนูว่าเราได้ไปไปหาความรู้ใหม่ๆได้ไปเปิดมุมมองใหม่
อืมอืม โอ้ไปเปิดมุมมองใหม่ๆรับเรื่องราวสิ่งใหม่ๆมาไปอยู่กับเขานานเท่าไหร่
ๆสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนใช้ชีวิตอยู่กับเขาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำอะไรมั่งวันวันหนึ่ง
อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ออฟฟิศก็อย่างก็พี่เขาจะสั่งงานว่าเราต้องหาข้อมูลตรงนี้นะ
อืมอืม
ก็ช่วยเขาหาถ้าออกนอกสถานที่เราก็ต้องไปต่างจังหวัดกับเขา
อืม อืม ไปด้วย
ใช่
กินนอนนะครับไปวัดไปเหมือนพี่เขาเหมือนพนักงานคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะสถาบันรามจิติครับ
ครับผม
ดูแลโครงการสกิจศึกษารับน้องๆมหาวิทยาลัยนะมานานกี่ปีแล้วฮะ
ก็รุ่นผมเป็นรุ่นที่สี่แล้วครับ
รุ่นที่สี่แล้ว
ใช่เฉพาะรุ่นผม
ที่รับจากมหาลัยราชพฤกษ์มีมหาลัยอื่นไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ล่าสุดมีจากธรรมศาสตร์ครับ เด็กธรรมศาสตร์มากันสี่คนครับผม
อืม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 ความตั้งใจของสถาบันรามจิตติกับการรับนักศึกษา มาอยู่สี่เดือนไม่ใช่น้อยนะ
ใช่ครับ
เรามีความตั้งใจจะทำอะไรฮะกับนักศึกษาเนี่ย
เราตั้งใจจะ ให้ประสบการณ์เกี่ยวกับ อ่าให้ให้ประสบการณ์กับเด็กที่เขาต้องการจะแบบไขว่คว้า
อืม
หรือแบบต้องการจะพัฒนาตัวเองอะครับ
อืมอืม
อ่าเราก็จะเสริมเสริมให้หลาย ๆ อย่างอะครับ ในสิ่งที่เขาต้องการด้วย
อืม
อย่างเช่นความคิดสร้างสรรค์
อืม
การใช้อุปกรณ์ต่างๆ
อืม
อะไรพวกนี้ครับ เราก็จะเสริมให้น้องไปทั้งหมดเลยครับ
ก็คือไม่มีกั๊กเลย
ไม่มีกั๊กเลยครับ
กระบวนการทำงานมืออาชีพเขาทำอย่างไรขั้นตอนเป็นอย่างไรบอกน้องสั่งสอนน้องเขาหมด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้อย่างนี้เวลารับรับเข้ามาเนี่ยต้องมีการคัดกันไหม
อ่า เราไม่ได้คัดเลยครับ เราแค่มาสัมภาษณ์แล้วเราก็คุยกับน้องว่าน้องต้องการอะไรจากสถาบันของเราบ้าง
อืมอืม
แล้วพอหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ ให้ให้กับสิ่งสิ่งที่เขาต้องการนะครับ เราก็จะสอน
ก็คือมาคุยกันเฉยๆว่าเขาต้องการอะไร
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นภาระในการไปอยู่บริษัท
ไม่เป็นเลยครับ
ไม่ใช่บริษัทเนี่ยอันนี้เป็นสถาบันใช่ไหมอ่าอ่าก็คือก็คือถือว่าเป็นหนึ่งใน
เป็นสถาบันครับผม
คนที่อยู่ในองค์กร
ใช่ครับ
โอ้แล้วในส่วนตัวเห็นน้องครั้งแรกอะดูแล้วประเมินไหวไหม
ไหวครับเราเพราะเพราะว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นรุ่นน้องจากที่มหาลัยอะครับ
อ่า
เราก็จะรู้สึกเราเราก็จะเคยแบบผ่านๆตามากับการใช้ชีวิตในการเรียนหนังสือหรืออะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
พอมาถึงหน้างานพอน้องมาอยู่กับเราจริงๆเราก็รู้สึกว่าโอเคสอนง่ายสอนรู้เรื่องสอนเข้าใจน้องไปเร็วด้วย
อืมอืม อืม อืม
การที่จบมาจากมหาลัยเดียวกันแล้วน้องก็มีพื้นฐานที่คล้ายๆกับเรา
อ่า
แค่น้องจะไม่มีการจะไม่มีพื้นฐานในการลงพื้นที่จริงหรือลงสนามจริงใช่ใช่ครับ
อ่าก็ยังไม่เคยลงนะใครทำจริงนะฮะแต่ วันนี้ได้มีโอกาสอยู่กับพี่แล้วอ้าวโหคุณผู้ชมครับ
ใช่
นี่คือ ประสบการณ์นะครับที่มหาวิทยาลัยกับสถานประกอบการเนี่ยเขาจับมือกัน เรียนรู้ในห้องเรียนทฤษฎีเรียกว่านิเทศเนี่ยคุณครูบาอาจารย์เนี่ยสอนเต็มที่ แต่จะไปใช้ประยุกต์การทำงานจริงๆเนี่ยมันมีสภาพแวดล้อมอีกมากมายครับในการคุยการทำงาน สถาบันรามจิตติเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะ guideline ให้กับน้องๆ
ใช่ครับ
เอาละเรียกว่าการทำงานจริงเขาทำยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นตอนกระบวนการเป็นยังไง เอาความรู้มาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติจริงลงพื้นที่จริง
ใช่ครับผม
โอ้โห มีเรื่องที่ไปทำพี่สนใจมาก เพราะว่าไปศึกษาคุณภาพชีวิตของแรงงานและเด็กข้ามชาติ ซึ่งอยู่ที่ในพื้นที่สมุทรสาครใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ทำไมสนใจประเด็นนี้ฮะ
ค่ะก็คือมูลนิธิ แอล พี เอ็น นะคะ
อืม
ได้ขาดแคลนทางด้านสื่อก่อนก่อนก่อนที่เราจะไปไป
ที่
สัมภาษณ์
อ๋อไปที่ไปจะทำการสัมภาษณ์เขาเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนหน้าเนี้ยหนูอะได้ได้สอบถามได้ลงพื้นที่กับพี่เขาก่อนเพราะพี่เขาทำงาน
อืม อ่า อืม
งานที่ที่มูลนิธิ แอล พี เอ็น
อืมอืม
แล้วได้ลงไปพื้นที่กับพี่เขาได้ออกสถานที่ข้างนอก
อืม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 
แล้วเห็นว่าเด็กข้ามชาติตรงเนี้ยน่าสนใจ
ความหมายเด็กข้ามชาติคืออะไรอยากให้ให้ให้มะเหมียวเล่าให้ฟังนี้
แต่ก่อนเดิมหนูใช้คำว่าไร้สัญชาติ
อืม
แล้วเหมือนหนูได้คุยกับพี่ตุ่น
อืม
เป็นผู้อำนวยการมูลนิธิแอลพีเอ็น
อ่ามูลนิธิแอล พี เอ็น ชื่อเต็มก็คือมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่าย่อก็คือ แอล พี เอ็น
ใช่ค่ะ
ผู้บริหารมูลนิธิเล่าให้ฟังเขาเล่าว่าไง
ใช่ คือตอนแรกหนูใช้คำว่าไร้สัญชาติ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าไร้สัญชาติ เขาใช้คำว่าเด็กข้ามชาติ
เด็กข้ามชาติอืม
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นแรงงานที่ข้ามมาทำงาน
อ๋อ
ในบ้านเรา
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเด็กพวกเนี้ย
คือตามพ่อแม่มาตามครอบครัวมาอืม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 เขาขาดอะไรเด็กพวกนี้ที่เราไปเห็น
พ่อแม่มา ใช่ค่ะ ที่หนูเห็นนะคะ ก็คือเด็กพวกเนี้ยคือเขามีความตั้งใจที่จะทำ ซึ่งอย่างน้องตะวันที่อยู่ในคลิปตัววิดีโออะค่ะ
อ่า
รูปเล่มที่ที่ได้เปิดให้ดูใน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 ตัววิดีโอ
อ่าอ่า ครับ
ซึ่งเป็นผลงานของน้อง ซึ่งเด็กอายุประมาณนี้ ทำไมถึงเขามีความสามารถที่จะทำทำสื่อตรงเนี้ยออกมาให้กับรุ่นน้องเขาที่ไม่ไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้ หรือไม่รู้เท่าทันกับชีวิตการใช้ชีวิตในในเมืองไทย
คือตัวเด็กเนี่ยพยายามสื่อสารให้กับน้องๆรุ่นรุ่นเขาเนี่ยนะรุ่นน้องเขาเนี่ยให้เข้าใจโดยที่ไม่ได้เขาไม่ได้รู้ภาษาไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ทำสื่อเอง
ใช่
โอ้
ซึ่งคือมันเป็นจุดที่หนูรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นแหละว่าเราจะทำเรื่องนี้
อืมอืม
เพราะว่าเหมือนเด็กข้ามชาติเราเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขา ค่อนข้างที่จะ
คือขาดโอกาส
ขาดโอกาสแล้วก็เรื่องสิทธิการละเมิดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งน้องตะวันคนเนี้ยเขาทำทำสื่อตัวเนี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความคิดของเด็กคนคนหนึ่งอะ
อืมอืม
ซึ่งเราเรา หนูก็ไม่ไม่อยากให้คนอื่นเขาแบบมองว่าเด็กข้ามชาติอะไม่ดี
อืมอืมอืม
แต่อยากให้เปลี่ยน mindset ใหม่ว่า
อ่า
เด็กข้ามชาติตัวแค่เนี้ย
อืม
เขายังทำได้ขนาดเนี้ยถ้าวันหนึ่งเขาได้รับการศึกษาจริงๆแล้วอะ
อ่า
แล้วเขาได้อยู่ในกรอบอะเขาอาจจะไม่เป็นอาชญากร
อ่า ถ้าเขาได้มีโอกาสได้รับการศึกษาเป็นมาตรฐานเป็นพื้นฐานที่เขาควรจะได้เขาน่าจะได้ดีมากกว่านี้นี่ขนาดเขายังไม่ได้รับการศึกษาเขายังมีวิธีคิดแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเราเห็นแบบนี้ก็ประทับใจ
ใช่
เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ในบทบาทของมูลนิธิ แอล พี เอ็น นี้อ๋อพี่ชนาทิพย์ครับพี่ชนาทิพย์ลงไปพื้นที่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ มูลนิธินี้ครับมีความสำคัญขนาดไหนกับชุมชน
อืม ต้องบอก ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเลยคือมูลนิธิอะครับ ตั้ง ตั้งอยู่ในพื้นที่สมุทรสาครเนาะ
อืม
แล้วก็ด้วยตัวบ้าน บ้านของเด็กอะครับ
อืม
เขาอยู่ อ่าแถวๆอุตสาหกรรมอะครับอ่าแถวแถวๆนั้นเลยแล้วก็แบบว่าตรงนั้น
อืม อ่าเรียกว่าโรงงานอ่ะอ่าอ่า
โรงงานอ่าแล้วก็แบบว่า คนชาว ชาวพม่าอ่าชาวพม่าแล้วกันชาวพม่าเนี่ยครับคือแบบโอ้ยแรงงานแบบเต็ม
อืม อืม
เยอะมากแล้วคือ
พ่อแม่ก็ทำงานไปก็จะมีลูกมีเด็กๆเนี่ยเยอะเลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
อืม
คือพวกเขาส่วนใหญ่เลยอะครับก็จะเป็นแรงงานที่สำคัญกับ อ่าตัวตัวเอ่อโรงงานเนาะแล้วก็ส่วนส่วนลูกลูกลูกพวกเด็กๆอะครับเขาก็จะแบบอยู่บ้านบางคนก็จะพ่อแม่ก็จะเอาไปช่วยทำงาน
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสในการเรียนรู้อะครับผมว่า
อืมอืม
น่าจะ ช่วยพัฒนา
อืม
ในศักยภาพของเด็ก
อืมอ่า
กลุ่มหนึ่งได้เลย
อ่าก็เรียกว่า สารคดีชุดนี้พี่จะบอกสกู๊ปแล้วกันนะ
ค่ะ
ที่ทำผลิตออกมาเราต้องการสื่อสารให้กับคนไทย
ใช่ครับ
หนึ่งเลยให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงและทัศนคติในการมองแรงงานข้ามชาตินะเด็กข้ามชาติในมุมมองใหม่ที่ต้องให้โอกาสกับเขา อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหพล็อตเรื่องเนี่ย มะเหมี่ยวเขียนนานขนาดไหนแล้วก็พี่ๆเขาช่วยยังไงบ้างฮะ
คือ ได้ได้ได้ไปออกพื้นที่กับพวกพี่เขาแล้วก็ได้ไปคุยกับผู้จัดการมูลนิธิแอล
อืมอืมอ่า
พีเอ็น ว่า อ่า ข้อมูลหรือว่าจะทำเรื่องเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเด็กข้ามชาติมันเป็นอุปสรรคต่องานหนูมากเพราะว่าอย่างเราจะเผยแพร่รูปเด็กคนคนหนึ่งอะเราไม่สามารถที่จะเผยแพร่ไปได้
อืมอืม อืมอืม เขาเขามีมีสิทธิอ่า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 
มีมีสิทธิของเขาที่เขาจะยอมให้เราเผยแพร่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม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 
แล้วก็ได้มาประชุมกับที่สถาบันว่าพี่คะหนูจะทำเรื่องตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
พี่เขาก็ช่วยแนะนำช่วยช่วยช่วยเติมช่วย support เราทุกๆอย่าง
อืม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 
จนกระทั่งเริ่มเขียนแล้วว่า
อืม
อยากถ่ายแบบนี้อยากให้มันออกมาเป็นแบบนี้
อืม
คิดการ แม้กระทั่งคำคำสัมภาษณ์ว่า
อืม
อ่าเราจะถามคำไหนเขาแล้วเขาตอบมา
อืม อืม
ที่มันกระชับแล้วเข้าใจ
อืมอืม
ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแบบว่า มันก็ยากในในการทำงานของหนูอะ
อืมอืม เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งเรียนหนังสือด้วยยังไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานแต่อยากจะทำมีพี่เป็นที่ปรึกษา
ใช่ ใช่
ให้ข้อคิด
ค่ะ
โอ้โหมันกระบวนการเนี่ยนอกจากการเก็บรวบรวมข้อมูลเอาได้มาพอตกผลึกแล้วก็วางแผนในการที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยคำถามสัมภาษณ์ก็ยิ่งยากยิ่งกว่าอีก
ใช่
อืม
เพราะว่าบางคำถามเราไม่สามารถที่จะถามเขาได้เหมือน
อืมอืม
เราอย่างเงี้ยเวลาเราไปถามใครอย่างเงี้ยบางคำอะเราถามเขาเขาอาจจะคิดอะไรเขาอาจจะแบบ
อืม เออ
มีอะไรอยู่แล้วในใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับอ่าก็เรียกว่าต้องเตรียมบทสัมภาษณ์นะครับแล้วมุมกล้องมุมอะไรอย่างนี้แหละฮะ
ก็จะมีวางแผนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตลอดเวลาที่ฝึกงานคือพี่เขาจะสอนตลอดว่า
อืม
เราจะใช้มุมตรงนี้นะซึ่งในตัวงานของหนูอะมันก็ค่อนข้างยากเพราะเราไม่สามารถที่จะไปเห็นหน้าน้องได้
อืมอืม
ก็ต้องถ่ายเหมือนคล้ายๆช็อตข้างหลังเข้ามา
อืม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 
ก็ทำการบ้านเหมือนกัน
อืมเออใช้เวลาเตรียมการก่อนจะไปลงพื้นที่สัมภาษณ์เก็บข้อมูลเนี่ยนานขนาดไหนฮะ
ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ
อ่าภาพที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้นี่คืออะไรฮะ story เหรอฮะ
เป็น story ที่หนูวาดค่ะ
นี่ลายมือหนูลายมือน้องมะเหมี่ยว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูต้องพล็อต story แบบนี้เลยหนึ่งจะเป็นภาพมุมอะไรสองเป็นอะไร
ใช่
สามเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็ถึงจะไปลงพื้นที่จริง
ใช่ค่ะ
ทำไมขนาดนั้นพี่ชนาทิพย์
เราอยากให้ เอ่อ เด็กได้ใช้ skill จากที่เรียนมาจากในห้องอะครับ
เออ
พอมาใช้ที่เนี่ยอยากให้น้องเขาได้เหมือนแบบทำงานจริงๆอะครับเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งของสถาบันที่ไม่ใช่แค่เด็กมาฝึกแค่สหกิจแล้วก็ออกไป
เออ เออ ไม่ใช่มาแค่ถ่ายเอกสารอ่า
ใช่ครับ
ซื้อข้าวซื้อของอะไรยกของอะไรแค่นี้ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่นั้นครับ
สถาบันรามจิตติมุ่งหวังมากกว่านั้นต้องการให้น้องได้ประโยชน์จริงๆ
ใช่ครับเพื่อเขาเพื่อเรา
โอ้
เราปลูกฝัง skill ตรงเนี้ยครับ การเรียนรู้ตรงเนี้ยเพื่อให้ตัวน้องเขาเองอะครับ
อืม
ต่อไปอะพอจบจากการฝึกสหกิจแล้วให้น้องได้แบบออกไปใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองหรือในงานของตัวเองในอนาคตอะครับเราเลยต้องละเอียดแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม อืมโอ้โหดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป๊ะๆทุกอย่างเลยนะเอออ่ะทีนี้นะพี่เชื่อว่าไม่ได้ง่ายแน่ๆมีท้อไหม
มากๆ ใช่ครับ
ก็มีแบบ
ทำไงอ่ะ พี่ก็กดดันไหม
คือ ก็มีบ้างเพราะว่ามันเป็นการทำงานจริงอะค่ะเราไม่ได้เรียนหนังสือแล้วอะ
เออ เออเออ
คือเราได้ทำงานจริงๆแม่
แล้วแล้วว่าเมียท้อทำไง
แล้วก็คือเราอยากเรียนให้จบ
คือมุ่งมั่นอยากเรียนให้จบต้องผ่านชิ้นงานนี้ให้ได้
ใช่
แต่พี่ได้ข่าวว่าผลงานชิ้นนี้มีเพื่อนทำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อประภัสพรค่ะ
เออเสียดายนะที่เป็นผู้ความเสี่ยงสูงแล้วไม่ได้มาคุยด้วย
ใช่
สองคน
ใช่ค่ะ
ร่วมหัวจมท้ายกัน
ใช่
ยากสุดอยู่ตรงไหน
คือ การทำงานเหมือนการร่วมการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราก็จะเหมือนแบบว่าบางที มันข้อมูลบางอย่างอ่ะมันมันค่อนข้างยากแล้วเหมือน
อืม
แบบ การทำงานกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันมันก็จะแบบเอ่อต้องต้องช่วยกันอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราไม่ช่วยกันเราก็จะไปไม่ถึงฝั่ง
เออมันไม่ใช่เหมือนเรียนหนังสือนะเรียน
ใช่
ใช่
ตัวคนเดียวนี่พอทำงานก็มีทีมเข้ามามีความรู้สึกกับคนรอบข้างเข้ามาอีกไหนจะความรู้สึกกับคนที่เราจะต้องไปเอาข้อมูลไปสัมภาษณ์อีกโอ้โหมันแคร์ความรู้สึกแล้วต้องเข้าใจความรู้สึกด้วย
ใช่
ใช่
เออความยาวเท่าไหร่ครับคลิปชุดนี้สำเร็จมาแล้ว
สามนาทีนิดๆค่ะ
สามนาทีนิดคุณผู้ชมครับคลิปชุดนี้นะฮะได้ถูกส่งเข้าประกวดในโครงการสหกิจศึกษาของนักศึกษานะฮะชื่อโครงการว่าอะไรนะพี่พี่ชนาทิพย์
โครงการสหกิจศึกษาภาคกลางตอนบนครับอ่า
อืมซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็คลิปรางวัลนี้ได้รางวัลมาใช่ไหม
ใช่ต้องต้องถามน้อง
อ่าได้รางวัลอะไรฮะ
ได้ที่สามค่ะ
ที่สาม
ค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
อ้าวมาเพื่อไม่เสียเวลานะครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปชุดนี้ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ของน้องมะเหมี่ยวนะครับนักศึกษาวิชาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์คณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับกับคุณภาพชีวิตแรงงานและเด็กข้ามชาติที่ต้องการสื่อสารทัศนคติคนไทยให้ถูกต้องครับเชิญฮะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
คือจำนวนของเด็กที่เป็นเด็กแรงงานข้ามชาติเนี่ยมี หลายแสนคนนะ มีทั้งเกิดที่นี่ แล้วก็มี มีทั้งตามพ่อแม่มา ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยก็ควรได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อให้เขาเป็นประชากรที่มีคุณภาพในอนาคต
รูปนี้ตอนที่เป็นโควิดตรงตลาดกุ้งอะค่ะ แล้วแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบรังเกียจคนงานอะไรอย่างเงี้ยที่ในที่ทำอยู่ในตลาดกุ้งอะ ก็เลยมันจะมีแล้ววันแรงงานป๊าป๊าก็เลยให้หนูวาดรูปหนูก็เลยสื่อมาถึงว่าแบบเขาทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้คนอยู่ข้างนอกอะแบบไม่รู้ชีวิตเขาจริงๆอะแต่ก็รังเกียจเขาไปแล้ว
คือตื่นเช้ามาทุกคนก็มีส่วนร่วมในการดูแล ดูแลบ้านความสะอาดเป็นหลักสะอาดเรียบร้อยเรื่องอาหารทำเอง อาหารอาหารพวกนี้ทำเองนะ เราก็อาจจะซื้อหรือเตรียม วัตถุดิบให้เงี้ย แค่นั้นแหละ อ่า แล้วก็ โอเคถ้าเขาอยู่ในช่วงที่เปิดเรียนก็ไปส่ง เย็นกลับมาเย็นมาก็ อาจจะมาทำความสะอาดซักเสื้อผ้าทำการบ้านดูหนัง ดูคอมพิวเตอร์ นอนสามทุ่ม สามทุ่มก็ เป็นไฟบังคับ
ทั่วทุกมุมโลกอะไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวที่แบบมีแบบ การการเรียกว่าไง แบบการไม่ชอบหรือว่าการเหยียดกันอะไรเงี้ยค่ะก็แบบมีทั่วทุกมุมโลกก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็แบบเป็นคนเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่แล้วแบบ เรา เอออย่างน้อยๆเราก็เป็นแบบเพื่อนที่แบบร่วมโลกด้วยกันอะแล้วก็สามารถแบบช่วยเหลือกันได้อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าไทยมีปัญหาเราก็เราก็ถ้าเราช่วยได้เราก็จะช่วยถ้าเรามีปัญหาเขาช่วยได้เขาก็จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเด็กทุกคนนะเด็กทุกคนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดสัญชาติใด ควรที่จะต้องนะต้องได้รับ ต้องได้รับการคุ้มครอง ทางสังคมได้รับสิทธิขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยที่สุด เขาก็ไม่ควรที่ถูกละเลยเพิกเฉย ไม่ควรที่ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตครอบครัวทรัพย์สิน เป็นต้นนะครับแล้ว พวกเขาเหล่านี้ในฐานะที่เขาเป็นเด็กเติบโตไปในอนาคตเขาจะเป็น แรงงานที่มีคุณภาพ ไม่สร้างปัญหา ผู้ประกอบการได้ได้แรงงาน ได้ทุนมนุษย์โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปจากการที่เราส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ให้เขาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วเราก็จะสามารถอยู่ในสังคมอย่างอย่างสันติสุขเพราะนั้นก็อยากจะให้คนไทยเปลี่ยน mindset ใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่ ในในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์ร่วมโลกกัน เขาก็คือคนเราก็คือคน
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ที่จบไปนั้นเนี่ยเป็นผลงานของน้องๆนะครับ สองคนนะฮะ น้องมะเหมี่ยว วิไลบริบูรณ์กับน้องประภัสพรชูราช เรียนสาขาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ต้องการที่จะสื่อให้คนไทยได้เข้าใจในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เรื่องของแรงงานข้ามชาติคุณภาพแรงงานโดยเฉพาะเด็กข้ามชาตินะ
ค่ะ ข้ามชาติ
ใช่ครับ
เป็นสิทธิพื้นฐานมนุษย์ที่พึงมีไม่ควรถูกละเลย และสิ่งที่เราควรจะทำก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้เป็นทุนมนุษย์ที่มีคุณค่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ตามมาก็คือได้แรงงานที่มีคุณภาพต่อไป
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอด ในฐานะรุ่นพี่อะ เห็นผลงานของน้องนะ สถาบันเดียวกัน เป็นไง รู้สึกไง
ภูมิใจครับภูมิใจว่าคือน้องเขาก็มาจากสถาบันเดียวกันแล้วเราก็สอน
อืม อืม
อันนี้เราสอนตั้งแต่การใช้กล้องการจัดมุมกล้องการถ่ายรูปถึงการตัดต่อวิดีโอ
อืม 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 อืม
export การตั้งคำถามทุกอย่างอะครับ
เออ
เราสอนมาแบบแบบไม่มีกั๊กเลย
โอ้โห
สอนมากสอนเพิ่มเติมจากในมหาลัยด้วยครับแล้วก็
อืม อืมอืม
พอเห็นผลงานเราก็แบบภูมิใจในตัวน้องครับ
อืมอืม อ้าว น้องมะเหมี่ยว ได้ประสบการณ์อะไรจากการไปอยู่กับสถาบันรามกิติในโครงการสหกิจศึกษา
ค่ะ ได้ทำงานจริง
อืม
ได้เพื่อนร่วมงานแล้วก็ได้พี่ๆได้สังคมใหม่
อืม อืม
ได้เรียนรู้การทำงานจริงๆ
อืมอืม
และสามารถนำตรงเนี้ยค่ะไปใช้ได้จริงๆในอนาคตในด้านการทำงานหรือการประกอบอาชีพในวันข้างหน้าค่ะ
อืม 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 เรียกว่าคุ้มค่านะ
คุ้มค่า
สี่เดือนที่ไปอยู่กับเขา
ใช่ค่ะ
ได้ประสบการณ์อย่างมากมาย โอ้โห
ใช่
อ่ะ ท้ายที่สุดนี้นะครับ นะ พี่ชนาทิพย์เป็นตัวแทนของสถาบันรามจิตตินะ ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสน้องๆ
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมครับเชิญนะ
ก็อยากจะบอกเรื่องสิทธิของแรงงานข้ามชาตินะครับก็คือพวกเขาก็เป็นเหมือนเป็นคนเหมือนกับเราด้วยเขาเขาเขาไม่อยู่ในประเทศของเราด้วยก็เลยอยากให้แบบมุ่งเน้นเรื่องสิทธิของเขาให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็อย่าไปเบียดเบียนหรือว่าแบบรังเกียจอะไรเขาเลยเพราะเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์กับเราคนหนึ่ง
อืม อ่าเป็นคนเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า น้องมะเหมี่ยวนะครับ อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนในวัยเดียวกันนะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ กับสิ่งที่เราได้เรียนรู้บวกกับประสบการณ์ทำงานจริง ก่อนที่จะจบนะนะฮะ เอาเชิญนะฮะ
ก็อยากจะฝากเพื่อนๆหรือน้องๆที่กำลังหาที่เรียนนะคะ
อืม อืม
นิเทศก็เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วก็เพื่อนๆที่หาสถานที่ประกอบการสหกิจศึกษาค่ะอยากให้เลือกออกสหกิจศึกษาค่ะเพราะว่า
อืม
ออกสหกิจศึกษาอะค่ะได้ได้ทำงานจริงๆได้ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตการทำงานจริงๆแล้วมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตในอนาคตเราได้ค่ะ
อืมครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติในรายการวันนี้ครับขอบคุณครับโอกาสหน้าคุณได้มีโอกาสคุยกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ก็
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
ขอให้โชคดีได้งานเลยนะจบไปเนี่ยนะครับนะคุณผู้ชมครับนี่คือความภาคภูมิใจที่ผมนำเล่าสู่กันฟังสัปดาห์นี้การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์คุณภาพชีวิตแรงงานและเด็กข้ามชาติผลงานของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นะครับจับมือกับสถานประกอบการอย่างสถาบันรามจิตติสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าต่อสังคมนี่คือเป็นตัวอย่างครับของการเรียนหนังสือจากทฤษฎีในห้องเรียนและลงไปกับผู้ประกอบการเพื่อที่จะทำงานจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือครับประสบการณ์ที่เขาได้รับและที่ผม คิดว่านะครับน้องๆที่ได้รับอย่างมากที่สุดคือทักษะในการที่จะประกอบอาชีพในอนาคตครับวันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ